เรื่องเกณฑ์การกำกับดูแลการซื้อขายของหุ้นร้อนแรงที่ทางตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับได้มีการประกาศยกระดับขึ้นมาเหตุผลหลักๆก็คืออยากจะปกป้องนักลงทุนรายย่อยเนี่ยนะครับจากหุ้นที่ร้อนแรงมากจนเกินไปก็เลยมีการยกระดับมาตรการการกำกับการซื้อขายให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งในประเด็นนี้ครับคุณภากร ปีตธวัชชัยกรรมการและผู้จัดการตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยกล่าวว่าในปีนี้นะครับทางตลาดทรัพย์ได้ปรับปรุงมาตรการกำกับการซื้อขายหลักทรัพย์เพื่อยกระดับและเพิ่มประสิทธิภาพในการกำกับดูแลการซื้อขายให้เหมาะสมและเพื่อที่จะป้องกันความเสี่ยงให้กับนักลงทุนได้อย่างทันท่วงทีมากยิ่งขึ้นด้วยการยกระดับนะครับในส่วนของมาตรการให้เข้มข้นขึ้นจากเดิมและเพิ่มมาตรการใหม่นะครับก็คือการหยุดพักการซื้อขายชั่วคราว1วันทำการสำหรับหุ้นที่ไปติดมาตรการกำกับในระดับสูงสุดก็คือ T3 เนี่ยนะฮะ สำหรับมาตรการกำกับการซื้อขายหลักทรัพย์ใหม่นี้จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 4 เมษายนนี้เป็นต้นไปไปดูรายละเอียดเบื้องต้นกันก่อนนะครับถ้าติดมาตรการระดับ 1 ก็คือระดับเริ่มต้นเนี่ยนะฮะ ผู้ที่ลงทุนจะต้องซื้อขายด้วยการวางเงินสด 100% ก่อนซื้อก็คือช่องใช้บัญชี Cash Balance เท่านั้นและเพิ่มเติมก็คือห้ามนำหลักทรัพย์ที่กำหนดมาคำนวณเป็นวงเงินซื้อขายซึ่งข้อนี้แต่เดิมเนี่ยจะต้องเป็น T2 ถึงเดิมถึงโดนนะครับตอนนี้เพิ่มเติมในส่วนนี้เข้ามา ส่วนมาตรการระดับ 2 ก็แน่นอนครับต้องซื้อด้วยการวางเงินสด 100% ห้ามนำหลักทรัพย์ที่กำหนดมาคำนวณเป็นวงเงินซื้อขายอันนี้เหมือน T1 และเพิ่มเติมในส่วนของการห้าม net settlement นะครับห้ามตัดราคาซื้อขายระหว่างวันเพิ่มเติมเข้าไปด้วยในส่วนของ T2 และมาตรการระดับ 3 อันนี้แรงที่สุดนะครับก็คือรวมของทั้ง T2 ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่มีอยู่ก็คือตั้งแต่ ต้องแคชเท่านั้นนะครับแล้วก็ห้ามนำหลักทรัพย์มาคำนวณวงเงินซื้อขายห้าม net settlement และจะมีการห้ามซื้อขายเป็นการชั่วคราวในวันแรกของการติด T3 ด้วยนะครับก็คือหลังจาก 4 เมษายนนี้ไปหุ้นไหนติด T3 ห้ามซื้อขาย 1 วันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นมาตรการที่ยกระดับขึ้นมาเข้มข้นเป็นอย่างมากนะครับแต่ละมาตรการนะครับจะมีระยะเวลาสิ้นสุด 3 สัปดาห์และตลาดทรัพย์มีสิทธิ์ที่จะพิจารณาเพิ่มเติมขยายระยะเวลาการบังคับใช้ได้ด้วยครับ
ค่ะ ถือเป็นการเพิ่มระดับมาตรการนะคะ เพื่อที่จะทำให้นักลงทุนได้มีโอกาสในการศึกษาข้อมูลนะคะ แล้วก็ซึมซับในเรื่องของความเสี่ยงกันด้วยนะคะ